เอาละครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับตอก TNT นะครับลงไปถึงชั้นดินนะครับ เพื่อที่จะดูว่า 50 เมตรนะครับจะเป็นยังไงครับลึกถึง 50 เมตรเลยครับผมจะเริ่มตอกแล้วครับมารับชมพร้อมกันเลยครับอันดับแรกเดี๋ยวลองหาบริเวณกันก่อนครับเราจะตอกตรงไหนดีเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะเอาพื้นที่สูงๆหน่อยแล้วกันก็คือตรงนี้แหละเดี๋ยวเราตอกตรงนี้เลยนะกันนะครับเนี่ยครับ TNT มา เริ่มจากผมจะใช้เนี่ย pickaxe ขุดลงไปตรงนี้เลยนะครับ ดูนะฮะผมจะเริ่มขุดแล้วก็นี่ฮะดูความลึกก็คือเอา 50 เมตรนะครับ 1 2 3 ก็คือ 1บล็อกมันเท่ากับ5 1บล็อกเท่ากับ 1 เมตรนะครับใน Minecraft 4 5 6 8 19 50 โอ้โห นี่คือลึก 50 เมตรแล้วครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มต่อขึ้นไปแล้วนะ 1 2 3 4 5 6อ่ะไม่ต้องนับแล้วหรอกเพราะว่าเรานับไปก่อนแล้วโอ้โห เจออะไรบ้างวะเนี่ยแหม ที่เล่นจริงไม่เจออะไรเลยเดี๋ยวโหเจอถ้ำเจออะไรเหมืองเต็มไปหมดอันนี้อะไรอีกอะโอ้โห เป็นถ้ำอีกนะฮะไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห เป็นถ้ำลึกลงมาต้องขุดอะไรได้เหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ แต่ก็ต่อไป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 ต่อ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 ขึ้นไปต่อขึ้นไปขึ้นไปชึบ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  เอาละไงก็ค่ำมืดพอดีเดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ เอาล่ะครับ หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมาก็เนี่ยครับผมได้ตอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ค้อนตอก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 ลงไปนะครับก็คือตอนนี้คือเท่าไหร่50 เมตรเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า 50 เมตร หลังจากที่เราตุดลงไปเนี่ยอนุภาคของมันจะเป็นยังไงนะครับ ระหว่างเราตอกไปอย่างนี้กับเราใช้ฐานวางไปก่อนมันจะแตกต่างกันหรือไม่นะครับ คือถ้าใช้ฐานวางกับแบบตุ้มๆมันเป็นแบบมันจะเป็นรูโบกว้างอะครับ แต่นี้มันน่าจะเป็นแบบเดี๋ยวลองดูเลยกว่า ไม่อยากสันนิษฐานไหนๆเราก็มีอยู่แล้วเนี่ยเราทำเสร็จหมดแล้วครับไปละ ไปดูกันนะครับ ว้าว โอ้โหโอ้ยดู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 ข้างล่างดูข้างล่างโอ้ยดูข้างล่างดูข้างล่างโอ้ยตามไปดูตามไปดูดูไปดูโอ้ยจบแล้วครับโอ้โหอึ๊บ โอ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม ขอขึ้นมาก่อนโอ้ โอ้โอ้โห โอ้มันเป็นลึกอ๋อเฮ้ยอะไรนั่นเฮ้ยมีเหมือง มีเหมืองเฮ้ยมีเหมืองอยู่ตรงนี้ด้วยครับอ๋อ เฮ้ยผมว่าคุ้มมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบเอาชีวิตรอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็เกิดว่าอ๋อ คือเดี๋ยวผมพาลอยขึ้นไปทีละชั้นดูนะครับโอ้โหอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้มันลึกเกินไปเนี่ยเอาเฉพาะที่เรา ตอกมาแล้วก็ระเบิดขึ้นมานะครับโอ้โหมันทำให้เราเห็นชั้นต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมคือมันแบบ โอ้โหแทนที่เราจะขุดมาแบบใช้ pickaxe ขุดลงมาบล็อกบล็อกบล็อกเดียวอะไรใช่ไหมเราก็อาศัย ทำ TNT ที่ได้จาก creeper อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับนี่ ดูตรงนี้สิเห็นไหมฮะเอาล่ะก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ